โอเคนะผมเดี๋ยววันนี้นะผมผมจะมาสอนเล่นสนับสวนไม้นะครับผมเล่นสนับสู้กับไม้นะผมผมจะสอนว่าเล่นยังไงให้ซุนแบบยับเลยนะผมอย่างแรกที่เราต้องรู้ครับคือการหยงชุนนะผมสนับคือการหยงชุนให้เราวิ่งเข้าไปต่อยครับถ้าเราวิ่งเข้าไปต่อยแล้วโดนเขาตีเนี่ยยังไงก็ตายครับเราต้องวิ่งเข้าไปเกาะแตกขาแข็งครับผมก็จะได้ไม่กี้เรานะผมแล้วพอเราเกาะแตกขาแข็งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะยืนนิ่งครับแล้วพอเรายืนนิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำตามสัญญานะผมขอเวลาอีกไม่นานนะครับแต่ว่าเจ็ดปีแล้วนะครับผมยังไม่สำเร็จซึ่งยังไม่สำเร็จในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ non finish ส่วน finish เนี่ยผมพูดเร็วๆก็จะกลายเป็น fish ส่วนคำว่า fish นะผมก็คือแปลว่าปลานะผมซึ่งคำว่าปลาเนี่ยจะแปลว่าเอ้ยไม่ใช่เป็นคำนำหน้าของผู้นำประเทศประเทศหนึ่งนะผมผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะมันเหี้ยเกิน <coughs> ส่วนผู้นำประเทศนะผมก็คือนายกนะผมส่วนนายกเนี่ยเอ่อถ้าเรายกนาเรายกไม่ได้ครับผมว่าถ้าเรายกนานาจะทับเราตายนะผมโอเคดูเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิ่งเข้าไปก่อนแต่ขาแข็งครับเอ้ยจุ๊บปุ๊บ ตายครับง่ายๆเลยครับไม่ต้องเล่นทำเหี้ยแล้วนะตายหาตายโหงไปซะ